สวัสดีค่ะ ฉันชื่อวาวาร่านะคะ วันนี้วาวาร่าจะพาไปเล่นเทรด หรือว่าอธิบายเกี่ยวกับการเล่นเทรดนะคะ ก็เริ่มต้นกันเลยนะคะ วันนี้เราจะ เล่นเทรดด้วยการดูสัญญา เลือกสกุลเงินนะคะ แล้วก็ ดูจากสัญญาแล้วเราก็จะได้รู้ว่าจะซื้อหรือจะขายนะคะ ก็กดที่สัญญานะคะ สัญญาหรือรูปหัวใจนะคะ แล้วทีนี้ก็เลือกเวลานะคะ ของเราจะเป็น เอ็ม สอง นะคะ แปลว่าสองนาทีนะคะ แล้วทีนี้เราก็เลือกสกุลเงินที่เราเข้าอยู่ มีหลายอันมากนะคะ เลือกได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าดูความสมบูรณ์ของแต่ละอันนะคะ ของเราวันนี้จะเป็น Australian Dollar กับ New Zealand Dollar นะคะ สามารถเลือกได้หลายอย่างนะคะ แล้วเราก็สามารถดูเอ่อเหมือนกับ ขึ้นหรือลงตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เราดูเวลาด้วยนะคะ เอ็ม สอง ของเรา เอ ยู ดี แป๊บนึงนะคะ กด เอ็ม สอง Australian Dollar กับ New Zealand Dollar นะคะ เขาบอกว่าลง เห็นไหมคะ สีแดงๆจะมีบอกอยู่ ทีนี้เราก็จะสอนการทำช่องพิจารณานะคะ ก็กดตรงเส้นสีแดง แล้วก็วาดเส้นสีแดงสองเส้น ข้างบน แล้วก็ข้างล่างนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะ ดูได้ว่าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ลงแรง แล้วก็ขึ้นแรง ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะคะ แล้วทีนี้เราสามารถพิจารณาจากตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมองเห็นว่าขึ้นสูงแล้วก็อยู่ข้างบนนะคะ แล้วทีนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็น maximum นะคะ ข้างล่างจะเป็น minimum นะคะ เราจะเห็นว่าขึ้นไปข้างบนตรงนี้เลย แล้วต่อจากนั้นก็ลงนะคะ แล้วก็ขึ้นอีกรอบหนึ่ง ลงอีกรอบหนึ่ง ประมาณปานกลาง เพราะไม่รู้ว่าจะไปไหน แล้วทีนี้มันก็อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วทีนี้มันก็ขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะคะ แล้วทีนี้มันก็ขึ้นไปข้างบน ลงไปข้างล่างอีกรอบหนึ่ง ก็ขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่ง ก็จะมองเห็นว่ามีการขึ้นแรงอย่างสามครั้งนะคะ พร้อมกันเลย ติดกันเลย แล้วทีนี้ก็ลงไปอย่างแรง เห็นไหมคะว่าขั้นบนเราซื้อเยอะแล้วนะคะ ทีนี้ความน่าจะเป็นว่าจะขายมีเยอะนะคะ อ่า แล้วเราก็ อันนี้เป็นการพิจารณาอีกแบบหนึ่งนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปทำแล้วก็วิเคราะห์ว่าจะขึ้นหรือลงจะซื้อหรือขายก็ได้นะคะ อ่า แล้วทีนี้เราก็ อ่ะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะ เอ่อ วันนี้สามารถดูได้ว่าความสมบูรณ์อะไรยังไงอย่างเงี้ย ดูได้ที่ช่องนั้นได้เลยนะคะ แล้วทีนี้คุณก็เห็นว่าราคาจะเป็นยังไงก็ตามนี้เลยนะคะ เราจะตั้งหรือลงสองนาทีนะคะ หรือว่าตั้งขายสองนาที เราก็ยังเห็นอยู่นะคะว่ามันลงอยู่นะคะ เราก็เลยจะตั้งลง เพราะความน่าจะเป็นว่าจะลงมีมากกว่านะคะ เนื่องจากไม่ค่อยมีแรงที่จะพยุงขึ้นไปอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าข้างบนมันก็เก็บเยอะแล้วเนาะ ทีนี้มันก็จะมา เอ่อ เหมือนกับขายข้างล่างประมาณนี้ค่ะ อ่ะตั้งลงนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้รอสองนาทีแล้วก็เข้าไปที่พื้นที่เพื่อการดูที่เหมือนกับสนุกกว่านะคะ แล้วเราก็รอ
I'm standing on the edge of a cliff. Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven's end with me tonight. I run away.
นี่นะคะ เอ่อ เห็นไหมคะว่าตั้งแต่เราตั้งขึ้นว่าลงมันก็ไม่เคยเลยไปอีกนะคะ อ่ะแล้วเข้าบวกนะคะ เอาจะมาดูสกุลเงิน สกุลเงินแนะนำให้ดูในแท่งเทียมนะคะ แล้วก็ตั้งเวลาหนึ่งนาที เพื่อการดูที่ง่ายสุด ถ้าเกิดคุณเล่นห้านาที หรือว่าอยากตั้งห้านาทีก็ แต่ก็แนะนำให้เลือกที่หนึ่งนาทีนะคะ เพราะว่าจะวิเคราะห์ได้ง่ายกว่านิดนึงนะคะ ขอดูสกุลเงินอื่นก่อนนะคะ เปิดไว้เยอะอยู่ อ่ะก็มาทำช่องกรอกหรือว่าช่องที่สามารถพิจารณาได้ง่ายกว่าอีกรอบนึงนะคะ เส้นบน เส้นล่างนะคะ เส้นบนเส้นล่าง อ่า บนเป็น maximum ล่างคือ minimum นะคะ อ่ะ ขึ้นนะคะ แล้วทีนี้คุณจะเห็นเงานะคะ แต่ว่า อ่า ตัวของมันไม่ได้ออกจาก เอ่อ กรอบนะคะ เหมือนกับไม่ได้ออกจากกรอบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ เอ่อ อันนี้เป็นเงานะคะ อันนี้เป็นตัว อ่ะ แล้วก็ลงใหม่อีกรอบนึง แต่ลงก็ไม่เหมือนกับไม่ได้ลงเยอะ แล้วก็ขึ้นใหม่ ทะลุบนแล้วก็ลงลง ทีนี้ก็เห็นว่าข้างล่างอะ ข้างล่างเก็บเยอะ แล้วก็พยายามที่จะยืดตัวออกไปข้างบน แต่เหมือนกับไม่มีแรงที่จะพยุงตัวขึ้นไปนะคะ แล้วก็ออกใหม่ ดู ตรวจดูสัญญาเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ สองนาทีก็มันจะบอกว่าขึ้นเนาะ ทีนี้เราก็ตั้งขึ้นเลย โอเค
We'll never forget the past, but what
เหลืออีกไม่กี่วินาทีนะคะ รอดูนะคะ อ่ะ ล่าสุดเราได้รับกำไรอีกรอบนึงนะคะ เก้าสิบสี่ เหรียญนะคะ รวมกับตังที่เราตั้งไว้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแท่งเทียมนะคะ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยน เอ่อ กดที่สัญญาณนะคะ เราต้องเลือกเวลาที่เราจะตั้งไว้นะคะ เพราะเวลาเราเปิดตอนแรกมันจะเป็น สามสิบ วินาที แต่ในเมื่อที่เราจะตั้ง หนึ่ง นาที สอง นาที ห้า นาที หรือว่าเป็นชั่วโมง เราก็ต้องดูความตามเวลานะคะ แล้วเราก็จะ เราจะรู้ว่ามันมีถึง สี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็ตั้งได้อีก แล้วก็ได้รับกำไรนะคะ สัญญาอะเราสามารถที่จะดูได้ว่า เพราะว่าบางทีมันบอกว่าต้องลงใช่ไหมคะ แล้วพอกดที่ สอง นาที มันบอกว่าขึ้น เราสามารถที่จะพิจารณาได้จากตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเรากดผิด อันเนี้ย อ่า ถ้าเกิดกด สอง นาที ถ้าเกิดเรากดผิด มันก็ผิดอะเนาะ มันก็เสียหายไป สามารถดูได้ตามนี้เนาะ อ่ะ เปลี่ยนดูเป็นอันอื่นนะคะ อันนี้เป็น Canadian Dollar กับ เอ่อ ญี่ปุ่น เยนเนาะ เยน อ่ะ ทำกรอกเหมือนเดิมนะคะ กดตรงนี้ แล้วเราก็วาดเส้นเหมือนเดิมนะคะ เราดูตามขึ้นลงอย่างเงี้ย แล้วก็ดูว่าตัวตัวกลางมันอยู่ตรงไหน เรา แล้วเราก็วาดตรงนั้นนะคะ อันนี้ข้างบนนะคะ ข้างล่าง มินิมัม แม็กซิมัมเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็ดูตาม เนี่ย ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงตรงกลางหรอกพอดี แล้วทีนี้มันก็จะมองเห็นว่าล่าสุดมันก็ขึ้นมาตรงนี้ หลังจากที่ทั้งหมดคือแบบ จะมองเห็นว่า เอ่อ ตรงนี้มันกลางเนาะ แล้วเราจะมองเห็นว่ามันจะลงหรือขึ้นอ่ะ เราก็ไม่รู้เนาะ มันก็ล่าสุดเรามันขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็เหมือนกับขึ้นนิดนึง แล้วก็ลง ลงไปเลย เพราะว่ามันเก็บข้างบนเยอะแล้ว ก็ตามที่บอกเมื่อกี้นะคะ จริงๆมันต้องลงออกสามครั้ง ลึกขึ้น มันแล้วแต่ว่าเราจะ คือแต่ละสกุลเงินมันไม่เหมือนกัน แล้วเราก็สามารถที่จะดูได้ตาม เหมือนกับ <laughs> ตามเส้นค่ะ อ่ะ แล้วตรงนี้มันสมบูรณ์กว่านิดนึง เราจะมองเห็นได้ชัดเจนกว่านะคะ ตรงนี้มันจะเห็นว่า เอ่อ วันนี้เราจะไม่เล่นอันนี้นะคะ เราจะมาเล่นนิวซีแลนด์ดอลลาร์กับ เอ่อ ดอลลาร์เฉยๆ ยู เอส ดี นะคะ อ่ะ แล้วเราก็ตั้งเหมือนเดิมนะคะ อาจจะเขียนวาดหนึ่ง เอ่อ เดี๋ยว ไม่ผิด <laughs> แป๊บนึงนะคะ อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แป๊บนึงนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะดูได้ว่า คือมันต้องพิจารณาค่ะ ไม่งั้นก็ไม่ได้นะคะ ลง ขึ้น ขึ้น ลง ลง ขึ้น อย่างเงี้ย <laughs> เห็นตัวเงานะคะ แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง ลง ลง ลงเยอะเลย แล้วก็ตามหาแรงก็เห็นตัวเงากับตัวนิดเดียว เหมือนจะไม่มีแรง แล้วทีนี้ก็ไปเก็บขั้นบนเยอะเลย แล้วทีนี้ก็กำลังลงเหมือนนะคะ เพราะว่าเก็บขั้นบนไปเยอะแล้วมันก็จะลงมา ถ้าเกิดมันอยู่ขั้นบนเยอะมันก็จะลงมาข้างล่างเยอะเหมือนกันนะคะ เรากดที่สัญญาแล้วเราก็มาดูหา นิวซีแลนด์ดอลลาร์กับ ยู เอส ดี นะคะ หรือว่าดอลลาร์เฉยๆ เอ่อ แป๊บนึงนะคะ อ๋อนี่ไง แป๊บนึงนะคะ อ๋อ ตอนแรกเอ่อก็บอกว่าจะลงนะคะ ตรงนี้สัญญาก็บอกว่าจะลง เราสามารถพิจารณาเองได้นะคะ อ่าแล้วเราก็กดไปแล้วนะคะว่าตั้งลง แล้วก็รอสองนาทีค่ะ
What counts is our brand new start. Even if it hurts me or I get scared, just come take this risk now. We'll be prepared. I run away. I run away. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Keep your secrets there.
เหลือไม่กี่วินาทีนะคะ แล้วล่าสุดเราก็ได้รับกำไรนะคะ เข้าบวก อ่าวันนี้สำหรับวันนี้ก็อ่าสามครั้งสำเร็จทั้งสามครั้ง แล้วก็ เอ่อใช่ค่ะสามครั้ง ก็ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ไลค์แล้วก็คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ